ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับเอาเลยครับเกมสวนดักลาดโอ้โห มาจากตำแหน่งล้ำหน้าเลยครับ พยายามบอกว่ายังผู้ตัดสินนะครับ อาจารย์เจริญเลยครับบอกว่ามาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ เอาเลยครับจ่ายขนาน ตรงๆยัดมา เอาเลยครับปาติสต้าเปลี่ยนไปทางขวาครับ ไปที่ ธนชัด ยุนเคาะตรงกลางเอาละครับไม่มีใครยังเก็บได้อยู่ครับยังดักไว้ได้ครับอัคเดช เอาละครับโยกไปทางขวาเจอกับณัฐพลครับไปไม่ได้ย้อนมา คืนกลับมาตั้งใหม่ครับ ต้องเปลี่ยนดักไว้ได้ครับโอ้โหยังเป็นบอลของปาร์คเจยอง เอาละครับปาร์คเจอกับจองจินยองโอ้โห เอาละครับยัดตรงกลางครับ บาติสต้าเปลี่ยนไปทางขวาไม่ล้ำหน้าด้วยครับเอาละครับโอกาสมาแล้วครับโอกาสมาแล้วครับลูกนี้เปิดมา จังหวะสุดท้าย พยายามที่จะเก็บบอลมาไม่ได้ครับโอ้โห ความขยันเลยครับ แต่ก็เก็บไว้ไม่ได้ครับ เป็นตัวดาวรุ่ง เป็นอาทิตย์ชาเลยครับจังหวะที่จะเกี่ยวบอลมาเล่นครับ อาทัชชา ระหงทองครับ ผู้ตัดสินก็มาเตือนกันหน่อยแล้วครับปาร์คเจยอง นะ ซูซ่าเจฟเฟอร์สันเลยครับต้องประกบเลยครับดูครับเอ็มเฮชนครศรีครับ นี่ไอ้หนุ่มเมืองขอนแก่น แล้วก็วัฒนพร เปิด ไปที่ดักลาดครับเป้าหมายเจอกับ ทางด้านณัฐกรเลยครับเป็น ธนาชัดครับ เติมขึ้นมาเอาละครับความขยันของ เจ้าณัฐพลเฮนะ หลบไปได้ บอลได้เปรียบครับ สุดท้ายไม่รอดครับอัคเดช จังหวะเบรกเกมเลยครับ วันนี้ยังไม่โชว์ฟอร์มเก่งครับสำหรับอัคเดชสุขสิริครับ นัดที่แล้วนี่ถือว่า top form อยู่ครับอัคเดช ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ ธนาชัด เอาละครับเปลี่ยนมา ทางซ้ายกันบ้างครับขึ้นเกมทางซ้าย อยู่ที่ ณัฐกร ปืนกลับมาที่ณัฐกรสร้อยทองเปิดขนานเส้นครับ เอาละครับมีธงขึ้นเลยครับลูกนี้ออฟไซด์ไปก่อนเลยครับ จังหวะเติมที่จะ ขึ้นเกมเลยครับ เป็นอาชัชชาเลยครับ อยู่ในช่วงของนาทีที่ 38 ของเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ